รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชียงราย เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ร่วมกิจกรรมโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ไทยเมียนมา ของหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากในพื้นที่แม่สาย เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 พลโทอานุภาพ ศิริมณฑล เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก พร้อมด้วยพันเอกนที ทิมเสน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ลงพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ไทยสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ระหว่างคู่หมู่บ้านปางห้า ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย กับบ้านป่ากุ๊ก เมืองพง จังหวัดท่าขี้เหล็ก สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และคู่ของบ้านป่าแดง ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย กับบ้านดินดำ เมืองพง จังหวัดท่าขี้เหล็ก สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งจัดโดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ร่วมกับอำเภอแม่สาย และหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การพบปะพัฒนาสัมพันธ์ การเดินขบวนรณรงค์ป้องกันภัยชุมชน การให้บริการทางการแพทย์ การให้บริการตัดผมฟรี การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแข่งขันฟุตบอล การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านณโรงเรียนบ้านปางห้า และพิธีบวชป่า กิจกรรมปลูกป่า พร้อมทั้งกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จุดผ่อนปรนการค้าบ้านปางห้า ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยมีประชาชนทั้งฝ่ายไทยและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 200 คน ภาพข่าว สันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน